สวัสดีค่ะ โมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้โมนาก็จะพามาดูความลุ่มล่มลื่น แต่ออกอากาศออกจะอากาศเย็นๆลมตกสักหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือใจกลางเมืองที่โมนาอาศัยอยู่เนาะ เขาก็จะมี แลนด์มาร์คหรือว่า จุดนั่งพักผ่อนหย่อนใจของ ชุมชนใน ในหมู่บ้านในเมืองนี้เนาะ ที่นั่งนะคะ สามารถนั่งได้ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าความหมายมันแปลว่าอะไรกันเนาะ แต่เป็นหินนะคะ ที่โมนาอยากให้ดูก็คือนี่ กังหัน เห็นไหมเขายังหมุนนะเขายังทำงานได้อยู่นะ แต่เราไม่สามารถขึ้นไปข้างบนได้นะคะ เฮ้ยยังมีเสียง เขามีฟันเฟืองมีหมุนได้ด้วยอ่ะ แรงลมอ่ะทำให้หมุนนะคะ อันนี้เขาอาศัยแรงลมหมุนนะคะ สงสัยถ้าลมแรงใบพัดอันใหญ่คงจะหมุนเนาะ หรือว่าอ๋อใบพัดอันใหญ่ถ้าจะหมุนก็ต้องมีผ้าก่อน ก็คงจะเป็นช่วงน่าจะเป็นช่วงเทศกาลใดเทศกาลหนึ่งเขาก็คงจะเอาผ้ามาใส่แล้วทำให้ใบพัดอันใหญ่มันหมุนเนาะวันนี้โมนาก็จะพาเดินวนดู รอบๆนะคะ ทางเดินเขาก็อย่างดีเนาะ แต่มีลมหน่อยขออภัยนะคะมีลมหน่อยขออภัยเนาะ สีที่เขาก็คงจะทาใหม่นั่นแหละค่ะ เขาก็มีการซ่อมบำรุงตลอดเวลา ข้างล่างก็มีไฟนะเนี่ยอันนี้คือไฟตอนกลางคืนนะเขาคงเปิดน่ะ เขามีที่แขวนเสื้อด้วย อ๋อ เขาก็มีห้องครัวห้องอะไรปกตินะ ก็เหมือนออฟฟิศเลยค่ะ ข้างในอะเนาะ มองไม่ชัด น่ามีทางลงด้วย แต่เขาปิดไว้นะ แต่อย่าไปจับนะคะ เพราะว่ามีอะลามเนาะ หมายถึงว่า ถ้าจับไปมีสัญญาณเตือนนะคะ เนาะ สัญญาณเตือนเขาก็จะมาหาคุณนั่นแหละค่ะ คุณเป็นคนจับอะเนาะ อันนี้รู รูให้น้ำไหลมั้ง ข้างบน เนี่ยโมนานานๆแล้วโมนาก็รู้สึกปวดหัวแล้วนะ ลมมันโตกค่ะ ลมมันแรงเนาะ เห็นไหมมีบันไดขึ้นด้วยเนาะ แต่เขาปิดค่ะ แต่เขาปิดนะ เราไม่สามารถเข้าได้นะคะ